เชิญ
อาตมาอยากจะตอบเรื่องนี้ด้วยการเล่าถึงประวัติศาสตร์ เพราะเป็นคนชอบประวัติศาสตร์คุณโยมวิกรมจบประวัติศาสตร์ใช่ไหม เราผิดเล่าถูกขออภัยนะ
คือผมเนี่ยมารู้ประวัติศาสตร์เพราะว่ามาทำรายการ เอฟ เอ็ม เก้าสิบหกจุดห้า เนี่ยผมจบวิศวะ
เออนะ
แต่เออเข้ามาอ่านประวัติศาสตร์นี่แหละถึงจะรู้
เห็นเขียน CEO โลก
เยอะ
เยอะเยอะ
ลอกเข้ามาทั้งรุ่นเลยนะ
อันนี้อาตมาไม่ไม่คาดหวังแต่ต้นอยู่แล้ว
มองพระอาจารย์สอนการมองโลก
เออใช่
เออเออ
เออ
คืออย่างนี้อาจารย์ผมเนี่ยนะ วันนี้โอ้โหข้อมูลมันเยอะแยะไปหมดเลย แล้วข้อมูลนะมาอ่านอ่านเสร็จแล้วเราก็มาสรุปสรุปเสร็จเขียนใหม่เออเป็นของวิกรม
เจริญพร
เออเล่มนั้นมันก็เลยเกิดขึ้น
นี้อาตมาเห็นด้วยนะอาตมาเองก็ใช้วิธีนี้ทำงาน
อืม เออ
นะ แต่แต่ไม่แต่ไม่ใช่การการลอก
อย่างนี้อย่างนี้เราเป็นคนไทยสิฮะ
อาตมาไม่ใช่การลอกอาตมาเรียกว่าได้รับอิทธิพล
โอ้โห เอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะถามนิดนึงอาจารย์เมื่อก่อนนี้เรียนอะไร
อาตมาเรียนเยอะมากเพราะอะไรอาตมาอ่านทุกเรื่องตั้งแต่ไม้จิ้มฟันยันนิพพานนะ เป็นคนใฝ่รู้
โอ้โห
เป็นคนใฝ่รู้คืออ่านทุกเรื่องแล้วมันก็สังเคราะห์เอง
เออ เออเออ
เพราะฉะนั้นอย่าไปบอกว่าเรานี่เป็นเป็นศิษย์ท่านพุทธทาสเป็นศิษย์พระพรหมคุณาภรณ์เป็นไม่ใช่อาตมาว่า เวลาเราเห็นแมลงผึ้งนะไปดอมดมน้ำหวานจากดอกไม้ เราไปทำน้ำผึ้งเราไปชี้ได้ไหมว่าน้ำหวานของรวงผึ้งนะน้ำน้ำผึ้งเนี่ย เป็นน้ำหวานของดอกไม้ชนิดไหนเราจำไม่ได้หรอก
อืมอืม
ใช่ไหม
อืมอืม
เพราะฉะนั้นการที่เราใฝ่รู้เยอะๆแล้วมาสังเคราะห์เป็นปัญญาของเราเนี่ย เราก็พูดไม่ได้หรอกว่าเราเราคิดเองหรือคนอื่นคิดเพราะมันตกผลึกเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นอาตมาจึงบอกว่าอาตมาได้รับอิทธิพล
อืม อืม
เห็นไหม ฟังดูดีกว่าคำว่าลอกเยอะ
อืม อืม
เออ จะเล่าเรื่องสักทีนะ
เออ
ว่าทำไมผู้นำหรือ CEO จึงไม่ใฝ่รู้
อืม
ราชวงศ์ฉินซึ่งฉินซือฉินซือหวงตี้นะ
อืม
ชื่อไทยคือฉินซือฮ่องเต้นะ
秦始皇
ฉินซือหวงอ่ะทำไมเอ่อทำไมฉินซือหวงเนี่ยจึงรักษาบัลลังก์เอาไว้ไม่ได้
始皇อืม
เพราะอะไรเพราะว่าตลอดเวลาที่ฉินซือหวงขึ้นสู่อำนาจแล้วลืมบริหารอำนาจ อันนี้อาตมาพูดถึงเมืองจีนนะ
อืมอืมอืม
พูดถึงเมืองจีนแกลืมบริหารอำนาจ แกให้ขันทีคนหนึ่งอยู่ใกล้ๆแล้วคอยถือดาบอาญาสิทธิ์แล้วใช้อำนาจแทนแก
อืม
ส่วนตัวแกก็มีความสุขสรานอยู่กับสนมกำนันในทรัพย์สริงคารอะไรก็ว่าไป ลืมใช้อำนาจและคนใช้อำนาจคือใคร คือผู้ถือดาบอาญาสิทธิ์ วันหนึ่งเนี่ยระหว่างที่เรียกง่ายๆว่าเสด็จประพาสเลียบหัวเมืองดูอาณาจักรชั้นซิว่ามันกว้างใหญ่ไพศาลแค่ไหน ก็สิ้นพระชนระหว่างเสด็จ อยู่ต่างบ้านต่างเมือง ขันทียึดอำนาจเสร็จเลยเอาศพฉินซือหวงกลับวัง พอบริหารอำนาจภายในเรียบร้อยหมดทุกก๊กยอมแกปั๊บ ประกาศเลยว่าจินซีฮ่องเต้เนี่ยสิ้นพระชน พอวันวันเดียวกันที่ประกาศว่าจินซีฮ่องเต้สิ้นพระชนราชโองการออกมาเลยให้ราชโอรสองค์โตฆ่าตัวตายด้วย เพราะพ่อไม่ไว้ใจ โอโอรสองค์โตต้องฆ่าตัวตายนะเพราะเป็นบรมราชโองการ
เออเออ
จริงๆขันทีเขียน
เออ
แล้วก็เชิดองค์น้องขึ้นมาซึ่งอ่อนปวกเปียกเลย
เออ
ขึ้นมาเป็นฮ่องเต้แล้วขันทีเจ้าเก่ารวบอำนาจเสร็จ
มีอำนาจ
นอมินีมีมาตั้งนานละ ตั้งแต่สมัยนั้นละ
ให้ให้ห่างๆคุกหน่อย
เออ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 
เออนะ เออเห็นไหมมีมานานแล้วทีนี้วันหนึ่งเนี่ยขันทีเขาก็อยากจะทดลองว่าฉันนี่มีอำนาจเยอะหรือไม่เยอะ
อืม
ก็เชิญเรียกประชุมเสนามาตย์ข้าราชบริพารทั้งหมดแล้วเอาฮ่องเต้องค์เล็กขึ้นนั่งบัลลังก์
อืมไม่รู้เรื่องเหรอฮ่องเต้แบบไหน
อ่าขันทีเจ้าเก่าก็ไปไปเอากวางมาตัวหนึ่งนะเอากวางมายืนอยู่ในท้องพระโรง แล้วก็ชี้ให้มหาอมาตย์ทั้งหลายดูเนี่ย นี่ทุกท่านดูสิม้าตัวนี้ ลักษณะดีจริงๆอมาตย์ทุกคนบอกโอ้โหลักษณะดีจริงๆม้าตัวนี้
กวาง เออ
จริงๆกวางนะ
กวาง
กวาง
อืม
เออ เออฮ่องเต้ฮ่องเต้องค์เล็กอายุแค่แปดขวบบอก ท่านมหาอมาตย์นี่ไม่ใช่ม้าแต่มันคือกวาง
เออ
นะฮะขันทีกระแอมเลย มหาบพิตร กวางหรือม้าเอาชัดๆนะฮะมหาอมาตย์ทั้งหมดบอกว่า ม้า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 ทั้งท้องพระโรงเลยนะ เออสักพักหนึ่งฮ่องเต้บอกเออมันเป็นม้าที่สวยที่สุดที่ฉันเคยเห็น แล้วเป็นยังไงฮะ ก่อนที่ขุนศึกหรือนายกรัฐมนตรีหลี่ซือคู่ใจของฉินซือหวงตี้จะจะเสียชีวิต
อืม
ได้ทำนายเอาไว้ว่าราชวงศ์ฉินจะไม่ถึงรุ่นที่สาม
อืม
ก็ปรากฏว่าพอขันทีเจ้าเก่าครองอำนาจเสร็จเบ็ดเสร็จครอบงำเสร็จเรียบร้อยนะ โอรสอีกองค์หนึ่งของของฉินซือหวงเต้นะขึ้นครองราชย์
อืม
เล่าปังก็บุกไปเผาวังเรียบร้อยเลยเมืองจีนแตกยิ่งกว่าเก่าอีก
อืม
เพราะฉะนั้นอะไรคืออุปสรรคของการที่ CEO ไม่เรียนรู้เพราะบ้าอำนาจ
อืม
เห็นหรือยัง
อืมอืม
ก็เหมือนที่คุณยอมบอกไงตอนคุยกันยังไม่เข้าสู่อำนาจก็ครับพี่ครับพี่สักพักหนึ่งก็ครับท่าน
อืม เออผมนะผมเนี่ยพูดนะครับท่านนะ
อ่ะพอ อ่านั่นแหละ
เออไม่ใช่เขาเรียกผมครับท่าน
เออพอพอเป็นท่านปุ๊บมันไม่อยากจะเรียนรู้จากใคร
ใช่ใช่
ฉะนั้นอาตมาอยากจะเล่าเรื่องพระพุทธเจ้าคุณโยมคงจะเคยได้ยินได้อ่านวรรณกรรมชิ้นเอกเรื่องหนึ่งคือกามนิตวาสิทถี กามนิตวาสิทถีนี่สร้างเอ่อเป็น คนเขียนเนี่ยนะนักปราชญ์คนนี้เขียนจากเค้าโครงเรื่องจริงในพระไตรปิฎก
อืม
คือปุกุสาตินะคนคนนี้เนี่ยอยากจะพบพระพุทธเจ้ามาก
อืม
ออกเดินทางไปทุกหนทุกแห่งแล้ววันหนึ่งก็ไปนั่งคุยกับพระพุทธเจ้า แล้วก็ทั้งคืนเลยจนรุ่งเช้าก็ออกไปถูกวัวขวิดตาย คุณโยมเชื่อไหมว่าพระพุทธเจ้าไม่เคยนำเสนอตัวเองว่าฉันคือพุทธะ เธอแสวงหาฉันใช่ไหมฉันเนี่ยพระพุทธเจ้า ไม่เหมือนคนเราทั่วไปเจอกันปุ๊บยื่นนามบัตรเลยจะได้รู้ใครเป็นใคร นี่พระพุทธเจ้าทรงอ่อนน้อมถ่อมองค์มากนะ
เออ อืมอืม
นั่งคุยกับคนคนนี้ทั้งคืนไม่ไม่นำเสนอตัวเองเลยว่าฉันคือพระพุทธเจ้า
อืม
นี่คือบุคคลที่ทำตัวเหมือนดั่งทะเล
อืม
ทะเลเป็นเจ้าแห่งน้ำเพราะวางตัวอยู่ในที่ต่ำ
อืมอืม
พระพุทธเจ้าเป็นยอดคนก็เพราะพร้อมที่จะฟังจากคนทุกคน
อืม
นี่คือผู้นำชั้นยอดนะผู้นำชั้นยอดต้องรู้ว่าเมื่อไหร่จะแกล้งโง่เป็น
อืม
เห็นไหม
ใช่
ส่วนผู้นำชั้นชั้นชั้นที่ไม่ยอดนะเอาอย่างนี้แล้วกันนะคำนี้ฟังดูดีหน่อย นะคือแกล้งโง่ไม่เป็นเพราะว่าถ้าแกล้งโง่เป็นเนี่ยคือคือไม่ต้องแกล้งโง่มันโง่อยู่แล้ว เอางี้แล้วกัน เอออาตมาอยากจะบอกผู้นำเมืองในเมืองไทยจำนวนมากมีความอยากมากกว่าความรู้
อืม
ฉะนั้นจึงบริหารแล้วไม่ประสบความสำเร็จ
อืม
เนี่ยอุปสรรคของการไม่เรียนรู้คือได้อำนาจแล้วก็บ้าอำนาจ
ไอ้ความอยากมากกว่าความรู้นี่เป็น เขาเรียกว่าเป็นประเด็นเป็นปัญหานะ ที่ทำให้คนไทยเราเนี่ยวันนี้ไม่ฉลาดขึ้น โดยเฉพาะผู้นำที่ไม่มีเวลาจะเรียนรู้ ใช่ไหมครับนะ
ดูเหมือนข้อนี้จะต่อเนื่องไปข้อสี่ด้วยด้วยเรื่องเดียวกันเลยนะฮะเกี่ยวกับเกี่ยวกับการเป็น
ครับ
CEO อยู่
คือข้อที่สี่เนี่ยนะ
เกี่ยวกับตัวตน ครับ
ผมว่าคนที่เป็น CEO เนี่ย ต้องมีเหตุและผล ไม่งมงาย เออ หลายๆคนนะ ลืมตัวเอง หนักเข้าไปอีก แล้วก็เอ่อหนักเข้าไปอีกนะลืมตัวเนี่ยไม่พอหลงตัวเอง แล้วก็หลงว่าตัวเองเป็นเทพเข้าไปอีก โอ้นี่หนักเลย วันนี้เรามีผู้นำเยอะเหลือเกินพอได้ดิบได้ดีเมื่อก่อนพ่อก็เป็นชาวนานี่แหละ พอได้ดิบได้ดีปั๊บ เริ่มใหญ่ขึ้นชักไม่มีเหตุผลแล้วนะ ชักไม่มีเหตุผลแล้วถือว่าข้าใหญ่ไงคนอื่นนี่ไม่มีเหตุผลตัวเองเนี่ยนะถือว่าตัวเองมีเหตุผลละ ไม่มีเหตุผลกับคนอื่นแต่คิดว่าตัวเองนี่มีเหตุผล แล้วก็ ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น ลืมตัว ลืมตัวว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราเป็นอะไรมาอย่างไงเราหลงตัวอย่างที่ว่าเนี่ย หลายๆคนเนี่ยเชื่อไหมครับว่า ต้องให้คนใช้นี่คานเข้าไปหาเนี่ย เพื่อจะไปรับออเดอร์ นะแล้วใครพูดผิดหูก็ไม่ได้โอ้โกรธเป็นฟืนเป็นไฟเลย นะครับ ทำอะไรก็ เอาตัวเองเป็นเกณฑ์เอาตัวเองเป็นหลักเหมือนตัวเอง เป็นเจ้าชีวิตของคนทุกคนที่มารับเงินเดือน ผมเคยเห็นปลัดคนหนึ่ง กระทรวงใหญ่มาก ใหญ่ของประเทศไทย เห็นเขาไปตีกอล์ฟอยู่ที่เนี่ยไปได้กอล์ฟที่ สนามกอล์ฟตรงข้ามหน้าบ้านผมเนี่ย ผมเดินไปแล้วเห็นนะ ปลัดคนนี้เนี่ย จะใส่รองเท้า อาจารย์ ยังไม่ใส่เลยต้องให้ทอสอมาใส่ให้อะ ในสนามได้เป็นปลัดนะ เป็นปลัดเนี่ยข้าราชการโอ้โหตัวลีบเลยถูกต้องนะ เมื่อเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นมาปั๊บแล้วผมถามว่าเอ๊ะบ้านเดิมกันอยู่ไหนก็ต่างจังหวัดเหมือนผมเหมือนกันนะ แต่ผมคิดว่าเขา กำลังงมงายในตัวเอง ใหญ่ขึ้นไม่มีเหตุผลเลย อันนี้ก็เป็นส่วนที่สำคัญที่ทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองเราเนี่ยวันนี้ทำอะไรแบบไม่มีเหตุและผล
ผมเพิ่มอีกประเด็นได้ไหมฮะ
อืม
อยู่ในประเด็นเดียวกันคือไม่ไม่เป็นเหตุไม่เป็นผล
อืม
แต่ประเด็นที่พี่วิกรมบอกก็คือว่าหลงตัวเอง
อืมอืม
ผมมีเพิ่มว่าหลงคนอื่น
อ๋อพวกนั้น
เช่น ตอนตอนทำมาหากินตอนตั้งตัว
อืมอืม อืมอืม
ใช้ชีวิตอย่างที่ตัวเองพยายามคิดว่าดีที่สุดทำอย่างไรก็ทำไป
อืม อืม อืมอืมอืม
วันหนึ่งประสบความสำเร็จกลายเป็นองค์กรขนาดใหญ่ จากตัวเองที่เคยทำกลายเป็น ต่อไปนี้ตัวเองไม่เชื่อตัวเองแล้ว
อืมอืม
จะทำอะไรต้องถามหมอดูหมอฮวงจุ้ยหมอทุกอย่างอภินิหารทั้งหมดต้องมา
เออเออ
เก้าอี้จะหันทางไหนโต๊ะต้องเป็นยังไงอะไรยังไงบ้านต้องเป็นยังไงหายใจทางซ้ายทางขวาก่อนอะไรยังไงทั้งหมดเชื่อคนอื่นหมดเลยผมเคยสงสัยว่าท่านทำอย่างนั้นตั้งแต่เกิดหรือเปล่า